แพทย์แผนไทยเนี่ยการนวดอะมาคู่กันเลย แล้วการนวดแผนไทยเนี่ยสามารถรักษาอาการได้จริงไหมคะ
อาการปวดก่อนปวดตึงเสียดเสียวต่างๆเนี่ยมันคืออาการที่ลมมันไปอั้นค่ะ
อืม
ปกติเราจะไม่มีอาการอะไรหรอก จริงๆแล้วมันเหมือนอากาศธาตุเลยอะเราแทบไม่รู้สึกเลยว่าเราเคลื่อนไหวตัวอยู่เนาะ แต่พอลมมันติดเท่านั้นแหละ เรามีอาการแล้ว มันปรากฏแล้ว
อืม
เนี่ยมันเป็นอาการของอาการทางลมค่ะ ถามว่านวดช่วยอะไร นวดมันเหมือนกับไปเคลียร์ เหมือนเรารถติดบนทางด่วนอะเราก็จะอารมณ์เสียแบบมันไม่ไปสักทีวะอะไรเงี้ย
อืม
นวดมันเหมือนไปเปิดทาง พอเปิดทางปุ๊บเลือดเดินได้ พาลมไปได้ จบแล้ว มันก็ไม่มีอาการปวดแล้ว เพราะฉะนั้นนวดเนี่ยดีค่ะ เราสามารถไปให้คุณหมอนวดแผนไทยเนอะนวดประคบนวดอะไรได้ แต่เราจะไปหาหมอนวดทุกวันเหรอ ถึงแนะนำว่าเราควรที่จะเป็นการยืดเหยียดนวดตัวเองนะคะ ผ่อนคลายอะไรก็แล้วแต่เรานวดตัวเองทุกวัน เส้นทางเลือดลมการไหลเวียนชี่เราย่อมไม่ติดขัด ก็จะดีกับตัวเองค่ะ
อืม คำเดียวกับแพทย์แผนจีน
แพทย์แผนจีนเลย
การนวดเนี่ยก็จะช่วยเคลียร์ต่างๆในร่างกายจริง แต่ว่าหนูอาจจะเคยได้ยินมาด้วยว่าคนที่มีอาการบางอย่างค่ะ อาการกลุ่มอาการเหล่านี้อาจจะไม่ควรนวด ห้ามนวด แล้วคนที่มีอาการอะไรคะที่ห้ามนวดอะ
นวดนะคะ คือนวดได้เนื่องจากว่ามันต้องใช้ในการแบบคลึงกดเน้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีไข้ มีความร้อนสูงอยู่แล้ว
อืม
มีอาการอักเสบนะคะ อาจจะไปผ่าตัดมาผ่านไป 2-3 เดือน มันยังไม่แบบสมานดีก็ไม่ควร หรือว่าคนที่มีโรคในระยะแบบลุกลาม เช่นมะเร็งระยะลุกลามอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันต้องเป็นการเหมือนกับกดเทนส์อะพวกเนี้ยก็ไม่ควรนวด
อืม
แล้วก็ผู้หญิงถ้าเกิดว่าช่วงมีประจำเดือนอยู่อะค่ะ ร่างกายเรามันจะร้อนขึ้นอยู่แล้ว ช่วงนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงไปก่อน รอประจำเดือนหมดก่อนแล้วค่อยไปนวด
อันนี้คือกรณีในการนวดส่วนอื่นๆใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าสมมติหนูขอแทรกนิดนึง ถ้าตอนนั้นเรามีประจำเดือน สามารถนวดตรงท้องบริเวณไหนยังไงได้บ้างไหมคะ
ถ้าไม่ได้ถึงกับปวดท้องมากก็นวดได้นะคะ แต่อย่างส่วนตัวพี่อย่างเงี้ย
อืม
เวลาเมนมาอย่างเงี้ย พี่ก็จะปวดท้องมาก พี่ก็จะเว้นเอาเขาเอาไว้เลยอะ
อืม
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้ปวดมากแล้วมีอาการเหมือนตึงๆ เหมือนลมแน่นในท้องนวดก็นวดได้ คือนวดตัวเองอะมันมีข้อดีค่ะ เรารู้อะกดประมาณไหน มือเราประมาณไหนอุ่นเย็นประมาณไหน
อืม
ระดับไหนเราจะพอนวดได้อะไม่ได้ซีเรียส
อันนี้ก็คือกลุ่มของคนที่ไม่ควรนวดก็คือคนที่อาจจะมีไข้หรือว่าอาการตามที่คุณหมอได้บอกไปข้างต้นเนาะแล้วก็มีอีกอาการปวดหนึ่งค่ะที่อาจจะเกิดขึ้นในกลุ่มของผู้สูงอายุหรือว่าเรียกอย่างนี้ดีกว่าว่าพออายุมากขึ้นแล้วมันมาก็คืออาการปวดข้อเข่าค่ะอยากรู้ว่าแล้วทำไมอายุมากขึ้นเราถึงปวดข้อเข่าด้วยอะ
ก็อย่างแรกก็คือความเสื่อมตามวัยนะคะ
อืม
ข้อเข่าเนี่ยมันเป็นข้อที่รับน้ำหนักค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ คืออย่างที่พี่บอกเมื่อกี้ด้วยว่าไฟกองที่เผาให้แก่ชราเนี่ยมันทำงานมากขึ้น ไฟเยอะเกิดอะไรขึ้น น้ำก็แห้งถูกปะ
ค่ะ
น้ำมันรวมหมดอะ น้ำหล่อเลี้ยงไขข้อ น้ำเลือด น้ำเหลือง กระทั่งว่าหลอดเลือดเราที่มันเคยยืดหยุ่นดีๆอะ มันยังเปราะง่ายเลยอะ
อืม อืม
ผิวเราไปสแครชนิดเดียวคนแก่อย่างเงี้ย ก็เป็นแผลแหละ เพราะฉะนั้นความชุ่มแช่เหล่านี้มันน้อยลง นับภาษาอะไรกับข้อเข่าถูกปะที่รับน้ำหนักสูง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ความเสื่อมตามวัยหนึ่งแล้วกับ2ก็คือคนที่ใช้ร่างกายอาจจะหนักค่ะเช่นนักกีฬา เขาต้องออกกำลังกายหรือคนที่น้ำหนักเกินมานานอย่างเงี้ยค่ะไอแรงพวกนี้แม้ว่าจะอายุไม่เยอะแต่พฤติกรรมการใช้ร่างกายของตัวเองเนี่ยก็ทำให้ข้อเข่าเสื่อมได้เพราะฉะนั้นก็ดูแลตามวัยดูแลตามอาการ
อืม กลุ่มของนักกีฬาที่ใช้เยอะก็คืออาจจะเสื่อมได้ก่อนวัย <chuckles> อาจจะมีคำถามเล็กๆน่ารักๆว่าแล้วถ้าเราเป็นคนที่ชอบวิ่งอะออกกำลังกายวิ่งทุกวันเลยวิ่งบ่อยๆอย่างเงี้ยมันจะเสื่อมก่อนวัยอันควรไหมคะ
จริงๆการวิ่งอ่ะมันเป็นการเคลื่อนไหวที่รับแรงกระแทกเหมือนกันเนาะเวลาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพก็จะไม่เหมือนกับการวิ่งมาราธอนถ้าเกิดเราเน้นออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเราออกแต่พอดีวิ่งแต่พอดีพี่ว่ามันจะเป็นผลดีมากกว่าไม่ดีค่ะแต่ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราออกกำลังกายแบบหนักเกินไปเทนส์เกินไปประหนึ่งเป็นนักกีฬาไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ต้องมาดูตามสภาพร่างกายถ้าเกิดว่าร่างกายเราไม่ได้ถึงกับขนาดแบบ top form แข็งแรงขนาดนั้นอะลองปรับให้เหมาะกับร่างกายดีกว่าเพราะยังไงออกกำลังกายมากมันก็กระแทกมากอยู่ดีแล้วก็ถ้าเกิดสังเกตดีๆค่ะคนที่เขาทำเป็นอาชีพอะหรือว่าคนที่เขาวิ่งมาราธอนเยอะๆอย่างเงี้ยเขาจะรู้วิธีการดูแลตัวเองมากกว่าคนทั่วไปอีกเราจะออกกำลังกายเราจะเป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนกึ่งๆอาชีพเราอะเราจะรู้ว่าเราจะอยู่กับอาชีพเรายังไงให้ปลอดภัยแล้วอยู่ได้นานอย่างสมมตินักกีฬาฟุตบอลหรือนักวิ่งอย่างเงี้ยเห็นเวลาเขายืดวอร์มทีนึงอ่ะเขายืดไปได้ไกลกว่าเราอีกอ่ะแปลว่าความยืดหยุ่นของเขาอะมากกว่าเราโดยส่วนตัวพี่จะไม่ห่วงด้วยซ้ำเพราะว่ามืออาชีพเขาจะรู้วิธีการผ่อนคลายเพื่อที่ก่อนที่จะใช้อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการ
อืม อืม อืม
support หรือกระทั่งอาหารการกินเขาก็กินดีกว่าเราอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น
แล้วถ้าคนที่เป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วก็เน้นออกไปเลยไม่ได้มีการ warm up ก่อนไม่ได้มีการยืดเหยียดก่อนอันเนี้ยมีผลต่อข้อเข่าหรืออะไรในระยะยาวไหมคะ
มีค่ะมีแน่นอนถึงบอกว่าการ warm up กับการ cool down อ่ะสำคัญมากนะคะ
อืม
มันเป็นเหมือนแบบศาสตร์และศิลป์ในการใช้กล้ามเนื้อถ้าเราอยากใช้กล้ามเนื้อได้นานๆอ่ะมันไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการแบบไปใช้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 มันต้องเหมือนกับอ่ะค่อยๆบอกเขาก่อน warm เขาก่อนพอเขายืดเหยียดได้เต็มที่แล้วเราอ่ะจะมีแรงส่งที่ดีมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ warm ก่อนแล้วก็พอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเหงื่อเรากำลังแบบเฮ้ยออกเยอะๆเลยอย่าเพิ่งไปอาบน้ำเย็น
อืม
พักให้เหมือนกับตัวเราแห้งก่อนแล้วเราค่อยไปอาบน้ำไม่งั้นตัวเรามันจะเก็บสะสมความชื้นค่ะคือร้อนอยู่อ่ะเราไปเจอน้ำเย็นอย่างเงี้ยข้างในจะชื้นนานๆจะไม่ดี
อืม ชื้นเกิดอะไรคะ
ชื้นเกิดหลายอย่างเลยมันติดขัดไงคะ
อืม
เดิมมันต้องคล่องเนาะแต่พอมีความชื้นเหมือนรถมีฝ้ามันก็จะหนืดหนืดหน่วงหน่วงเลือดไหลเวียนไม่ดีลิ้นเป็นฝ้าเพราะฉะนั้นความชื้นไม่ดีค่ะ
อืม ถ้าออกกำลังกายมาก็ cool down แล้วก็พักก่อนสักนิดหนึ่งให้ร่างกายมันเข้าสู่สภาวะปกติก่อนแล้วก็ค่อยอาบน้ำ
พักก่อน ใช่
ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงการปวดตามข้อเข่าแล้วในศาสตร์การแพทย์แผนไทยค่ะมีการรักษายังไงบ้างคะ
แพทย์แผนไทยเราจริงๆปวดเข่าอ่ะมันจะมีศัพท์เฉพาะนะเขาเรียกจับโปงนะจะมี2 แบบจับโปงแห้ง
อืม
ก็คือปวดแบบปวดอักเสบอย่างเดียวไม่บวม แล้วก็จะโปงน้ำอันนี้คือจะปวดแล้วบวมเหมือนบวมน้ำมีน้ำข้างในด้วยนะคะ
อืม อืม
ซึ่งวิธีการรักษาเนี่ยก็จะแตกต่างกัน แต่ถ้าเกิดให้พูดคร่าวๆเนี่ยมันจะมีการรักษาหลายอย่างมากเลยค่ะ บางครั้งจะมีการใช้ยา โดยส่วนใหญ่จะเป็นยาร้อน เพราะว่าเวลาที่มันบวมเลือดลมมันไม่ดีเนี่ยแปลว่าลมมันคั่ง อะไรที่จะไล่ลมได้ก็คือความร้อน
อืม
ทำให้เหมือนกับกระจายอะไรที่มันข้างๆออกนะคะ กินยาก็ได้ พอกยาก็ได้ มันจะมีวิธีการพอก คือเอาตัวยาที่เขาผสมมาแล้วเนี่ยพอกลงไปแล้วก็ให้ตัวยามันแทรกซึม แล้วจากนั้นก็นวดผ่อนคลาย โดยหลักๆแล้ววิธีการรักษาเนี่ยจะเน้นการที่ลดอาการอักเสบ
อืม
แล้วก็กระจายให้จุดที่มันคั่งอ่ะมันเดินได้ดี อีกอันนึงที่พี่ชอบในทางแพทย์แผนไทยก็คือว่าเวลาที่มันเป็นโรคของความเสื่อมอ่ะมันจะไม่มีทางหายหรอกค่ะ คุณหมอแผนไทยเนี่ยจะแนะนำวิธีการอยู่กับตัวเองอย่างไรไม่ให้เป็นมากกว่าเดิม เช่น คือมันจะไม่แบบว่าจ่ายยาแล้วกลับบ้านอะแต่เขาจะดูแล้วว่าอะลักษณะประมาณนี้แนะนำท่าบริหารประมาณนี้ดีกว่า
ค่ะ
คุณป้าต้องอย่ากินอะไรประเภทนี้นะ มันจะยิ่งส่งเสริมให้ปวดมากขึ้น หรือคุณป้าต้องบริหารยืดเหยียดท่าประมาณนี้วันละ5นาทีก็ได้ มันเหมือนกับชะลอค่ะเพราะโรคแห่งความเสื่อมอะมันไม่มีใครหนีได้
อือฮึ
แต่เราอยู่กับมันยังไงได้ ให้เราไม่เป็นมากกว่าเดิม
อืม ค่ะไม่เป็นมากกว่าเดิมแล้วสามารถที่จะอาการดีขึ้นได้ไหมคะ
ได้ดีขึ้นได้ ก็สังเกตสิ
อืม
เมื่อกี้เพิ่งได้คุยกับน้องท่านหนึ่งเนอะ เวลาเขาปวดเข่าเขาไปนวดอ่ะ เขาก็ดีขึ้นเลยนะการนวดมันดีตรงนี้
อืม
คือพอมันคลายปุ๊บ มันสามารถดีขึ้นได้เลย เหมือนเราไปเปิดทางเลือดลม แต่ถ้าเรายังมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตอ่ะ เหมือนเดิมอยู่เนี่ย
อืม
มันก็กลับมาเป็นใหม่
อือฮึ
นะคะมันก็เป็นประมาณนี้ คือเราช่วยเหลือตัวเองได้อย่างนึง แล้วเราก็ให้คุณหมอช่วย ให้คุณหมอที่จะนวดช่วยได้ คือช่วยกันไป
เหมือนประคับประคองอาการไปอาจจะดีขึ้นได้แต่ว่าถามว่าหายขาดเลยไหมก็อาจจะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความเสื่อมอา
โรคความเสื่อม ใช่
ค่ะทีนี้อายุมากขึ้นค่ะเราควรที่จะดูแลเรื่องอาหารการกินยังไงดีอะไรบ้างที่เราควรกินแล้วก็อะไรบ้างที่เราควรหลีกเลี่ยง
พี่ว่าหลักๆนะคะ เราต้องกินให้พอดีกับใช้ คืออย่างที่บอกแหละพอคนอายุมากขึ้นอ่ะ พี่มีพูดไปในคลิปนึงนะว่าปัจฉิมวัยมันเริ่มต้นก็คืออายุ 32 อาจจะดูเหมือนวัยนะ เอ้ยทำไมฉัน 32 ฉันปัจฉิมวัยแล้วเหรอ
อืมๆ
ในทางแพทย์แผนไทยเราก็นับค่อนข้างเร็วนะคะ
<chuckles>
คือพอวัยนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะมากินเหมือนเราอายุ 20 อ่ะ แล้วเราหวังว่าเราจะเผาผลาญดีเหมือนเดิมอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้แล้ว ถ้าเราไม่รู้จักตัวเองแล้วเราเลือกกินให้เหมาะสมกับวัยเราอ่ะ
อืม
เราจะมีโอกาสเป็นโรคแบบท้องอืดท้องเฟ้อระบบย่อยไม่ดีกรดไหลย้อน น้ำหนักขึ้นเนี่ยมาหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรากินให้พอดีกับใช้กินอย่างมีสติเนี่ยวัยเนี้ยควรจะเป็นแบบนี้ ส่วนอาหารที่พี่คิดว่าควรที่จะเลือกกินหรือไม่ก็คือแบบเลี่ยงไปเลย คิดว่ามีอยู่ 3 อย่าง 1 ก็คืออาหารที่มันเพิ่มตะกรันในเลือดอะค่ะ วัยเนี้ยเป็นวัยของความเสื่อมและเราอยู่กับร่างกายเรามาเรากินบางทีแล้วมันก็อาจจะออกไปไม่หมด มันก็ค้างๆอยู่ในหลอดเลือดเราเนาะ สังเกตไม่ได้ทำอะไรมากเลย ไขมันไปตรวจก็ยังขึ้นเลยถูกปะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเพิ่มตะกรันบ้าง
อืม ค่ะ
พวกอาหารที่มันไขมันสูง เรากินได้นะไม่ใช่ตัดออกไปแต่ว่าอย่ากินบ่อยเกินไป นะคะ ขนมกรุบกรอบอาหารแปรรูปเยอะๆของที่มันมันจัดๆหรือหวานจัดๆอ่ะพวกเนี้ยพออายุเยอะขึ้นก็ควรที่จะเบา 2ก็จะเป็นกลุ่มพวกอาหารที่มันเผ็ดร้อนมากเพราะอย่างที่บอกว่าวัยเนี้ยค่ะหลอดเลือดเอยกล้ามเนื้อเอยมันก็เปราะๆแหละ
อืมค่ะ
เรายิ่งไปเหมือนเพิ่มเสริมความร้อนให้มันก็จะไม่ค่อยดี 3 คืออาหารที่แสลงกับโรคที่เราเป็นค่ะคนเราอ่ะพอมาถึงวัยเนี้ยเราก็รู้ประมาณหนึ่งแล้วนะว่าเราอ่ะมีจุดอ่อนอะไรแบบเราสมมติเราเป็นโรคทางน้ำเราตอนนี้ไขมันสูงอยู่
อืม
หรือเป็นความดันอยู่อะไรเงี้ยอะไรที่มันจะแสลงกับโรคเราซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะอยากให้ไปสังเกตตัวเองเราก็ขอให้เบานะคะสุดท้ายก็คือของที่เราชอบของที่เราชอบเนี่ยมันเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของเราของที่เราชอบเวลาเรากินเราจะมีความสุขก็ไม่อยากให้ตัดออกไป
อืม
แต่มันเป็นจุดอ่อนของเราด้วยอย่างสมมติคนที่ชอบกินของหวานใส่หวานอย่างเงี้ยค่ะอายุมากขึ้นอ่ะเราต้องรู้ตัวเองแล้วว่าถ้าไปสั่งกาแฟต้องสั่งหวานน้อยอ่ะเพราะไม่งั้นอ่ะระบบการนำออกของเรามันไม่ดีเหมือนเดิมเรากินเท่าเดิมมันก็ค้างอยู่ในตัวเรามันก็จะกลายเป็นของเสียนะคะเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือกินพอดีกับใช้แล้วก็อาหารที่พูดไปเมื่อกี้ก็ควรที่จะกินอย่างมีสติ
อือฮึ ก็อาจจะต้องหักห้ามใจพออายุมากขึ้นก็ต้องใส่ใจสุขภาพเนาะอะไรที่เคยเป็นความสุขคุณหมอก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องตัดแต่ว่าอาจจะต้องลดลง
ใช
ก็คือต้องบริหารเนาะเพราะว่าถ้าเราตัดไปเลยความสุขอาจจะหายไปแล้วก็ไปเป็นปัญหาจิตใจต่อ
่ ถูกต้องค่ะ
เออ ค่ะทีนี้อีกปัญหาหนึ่งค่ะที่พออายุมากขึ้นแล้วเจอแน่นอนทุกคนเลยคืออยู่ๆก็นอนไม่หลับนอนยังไงก็นอนไม่หลับ
ไม่ใช่เพลงของซาซ่าเนาะอยู่ดีๆก็นอนออกไม่ใช่โอเค
อาค่ะไม่ใช่ <chuckles>
นอน นอนไม่หลับเนี่ยถ้าเกิดในวัยทำงานนอนไม่หลับกันได้แบบเฮ้ยพรุ่งนี้ต้อง
ค่ะ
present งานตื่นเต้นหรือว่าเครียดทะเลาะกับแฟน
อา อือฮึ
คืออันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับเหตุปัจจัยที่เรายังพอรู้อะ
อือฮึ
ว่าเป็นเพราะเหตุนี้มันถึงทำให้เรานอนไม่หลับแต่ประเด็นมันมักจะเกิดสำหรับผู้สูงอายุที่แบบเฮ้ยทำไมนอนได้น้อยลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าในระหว่างวันน่ะมันไม่ได้มีอาการแบบเฮ้ยอ่อนเพลียมากรู้สึกแบบไม่สดชื่นเลยเรายังทำกิจวัตรได้ตามปกติอย่างเงี้ยให้ทรีตมันเป็นเรื่องปกติค่ะก็ถือว่าความเสื่อมตามวัย
อืม อือฮึ
นอนมาเยอะแล้วอะก็อาจจะไม่จำเป็นต้องนอนแบบ7ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดผู้สูงอายุในบ้านรู้สึกว่าเฮ้ยในระหว่างวันเพลียไม่สามารถทำกิจวัตรอะไรได้มึนหัววิงเวียนคือมันดูผิดปกติอันนี้อันดับแรกแนะนำควรไปตรวจร่างกายเหมือนกันอาจจะอวัยวะหรือระบบใดระบบหนึ่งทำงานผิดปกติแต่ถ้าไปตรวจแล้วไม่มีอันนี้ก็เป็นอีก
<chuckles> อืม
step หนึ่งที่เราอาจจะต้องคอยสังเกตพ่อแม่เราหรือคนใกล้ชิดเราเหมือนกันว่าเขามีอะไรที่มันไม่สบายใจหรือเปล่าโรงพยาบาลเราตรวจได้แต่ร่างกายไงรูปไงแต่นามอ่ะหมอก็ไม่มานั่งคุยกับเราหรอกเนาะนามเนี่ยคนใกล้ตัวต้องสังเกตค่ะว่าช่วงนี้สมมติคุณแม่มีเรื่องอะไรเครียดหรือเปล่าเป็นห่วงเราหรือเปล่า
ค่ะ อืม
หรือมีอะไรที่เขาไม่ค่อยได้ขยับตัวไม่มีกิจกรรมไม่มีความร่าเริงเบิกบานอันนี้เราจะได้ช่วยเขาได้ตรงจุด
ก็คือว่าจริงๆแล้วอาการนอนไม่หลับที่เกิดขึ้นก็ให้สังเกตไปเป็นรายบุคคลเนาะบางครั้งแล้วคืออาจจะนอนไม่หลับเพราะว่ามันเสื่อมตามวัยนั่นแหละแต่ถ้าในระหว่างวันเราไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นปัญหาหรือมันเพลียหรืออะไรก็คือไม่เป็นไรมันโอเคแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตไป
ใช
ไม่ต้องไป่รู้สึกว่านอนได้น้อยอะอย่างงี้ไม่สบายแน่เลยเพราะว่าถ้ายิ่งคิดมันก็จะยิ่งเป็น
ถูกต้องถูกตัวเราเองอ่ะจะรู้ตัวเองดีค่ะคือนอนแค่เนี้ยบางคนก็โอเคแล้วอะเหมือนอย่างบางคนอย่างเงี้ยตัวเขาร้อนเราไปจับเราบอกว่าตัวเขาร้อนนั่นคืออุ่นปกติของเขา
อา อา
เราไปบอกว่าเขาป่วยเหรอก็ไม่หรืออย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ความดันต่ำพี่ไปโรงพยาบาลกี่ทีพี่ก็ความดันเท่านี้หมอบอกว่าต้องกินยาบำรุงเลือดอะไรไหมบอกอ๋อไม่ค่ะความดันต่ำปกติอันนี้คือคีย์เลยเราต้องรู้ตัวเองเรารู้จักตัวเองเราจะไม่ซัดส่ายไปกับระบบตัวเลขหรือมาตรฐานอะไรใดๆ
อืม หนึ่งก็คือการตรวจสุขภาพก็สำคัญเพราะว่าตรวจปุ๊บจะได้รู้แล้วก็ตัวเลขที่มันเกิดขึ้นนะคะก็คือให้เอามาดูกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราว่าไอ้ตัวเลขเหล่านี้มันมีผลอะไรกับชีวิตเราไหมคือบางทีมันอาจจะดูเป็นตัวเลขที่ไม่ปกติสำหรับคนอื่นแต่ว่าเฮ้ยเรายังใช้ชีวิตได้โอเคดีอันนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไร
ใช
แต่อย่างน้อย่ก็รู้เอาไว้เพื่อที่จะได้ดูแลตัวเองมากขึ้น
ถูกต้อง
อา
เหมือนแบบว่าคำแนะนำที่แดงว่าดีก็คือปีหนึ่งอ่ะเราก็ไปตรวจสุขภาพสักครั้งหนึ่งเพราะว่าการสังเกตตัวเองอ่ะมันสังเกตได้ไฟกับลมอาจจะน้ำบ้างเนาะแต่ดินนะคะดินข้างในอ่ะเราจะสังเกตยังไงแล้วเราโลกทุกวันนี้เทคโนโลยีมีมากขึ้นทำไมเราไม่ใช้ประโยชน์จากเขาปีหนึ่งเราไปตรวจหน่อยว่าเอ้ยตับเราเป็นยังไงลำไส้เราเป็นยังไงแล้วเราก็เอาตรงนั้นอ่ะมา
ค่ะ ค่ะ อา อืม
merge กับสิ่งที่เราสังเกตตัวเองทุกวันทุกวันเนี่ยแหละจะได้ตำราการดูแลสุขภาพเป็นส่วนตัวของตัวเอง
อืม